ครับก็ นมัสการนะครับท่านพระครูประภาสนพการนะครับเจ้าอาวาสวัดเมืองจี้ใหม่นะครับ ครับในวันนี้นะครับคณะศรัทธาบ้านเหมืองจี้ใหม่ ก็ได้มีนำขมิ้นส้มป่อยนะครับเพื่อมา ทำพิธีรดน้ำดำหัวตามประเพณีเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมานะครับ ครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับทุกปี เราก็จะได้มีการ รดน้ำดำหัวท่านพระครูแล้วก็ผู้สูงอายุในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งถือเอาวันที่ 17 เมษายนของทุกปีนะครับเป็นวัน ตังนองคนก็อาจจะฮ้องว่าวันกตัญญูกตเวทีนะครับโดยอาจจะมีการเชิญบุคคลที่สูงอายุแล้วก็บุคคลที่ มีคุณประโยชน์นะครับในสาขาวิชาชีพต่างๆมาเข้าพิธีการนะครับซึ่งในปีนี้คณะศรัทธาบ้านเหมืองจี้ใหม่ก็ได้จัดขึ้นมาเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับ ครับตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานะครับหลังจากที่วันที่ 18 เมษายนปี 2557 นะครับมาถึงในวันนี้นะครับครบปีหนึ่ง การทำงาน นะครับการรวมกิจกรรมอย่างต่างๆก็ดีไม่ว่าภายนอกภายในนะครับบางที คณะศรัทธาผมเขานี่ก็ บางทีก็อาจจะได้ปากล่ำกำเหลือ ต่อว่าท่านพระครูตั้งหน้าและรับหลังนะครับแต่ว่าว่ากันกู่กันบางทีไม่ใช่ว่าเกิดจากการจ้างการอย่างกันนะครับบางทีก็มันเป็นธรรมดานะครับ อาจจะกล่าวดีดักกับท่านก็ดีนะครับมาในวันนี้นะครับก็จะมาขออโหสิกรรมต่างๆจะมาขอป้อนจากท่านพระครูนะครับมือเป็นป้อนเป็นสิริมงคลแก่คณะ
อิจิตังปณิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา นี่และอาจจะในวันนี้ก็อาจเป็นวันนี้คือระวิสังการที่เก่าความหลงพ้นไปแล้วปีแม่แก้วพยาวันก็เข้ามาที่จอดอนเดิงตึงแล้วยังไก่แก้วเจ้าสามประการวันนี้ไม่มีมูลศรัทธา แมงบ้านเมืองจี้ใหม่ตลอดจนถึงนานาติสะก็บ่ละเสียยังเหตุบ่หลีเสียยังปุปะสำนองกองเหตุโยกาอริยสัพพุริสเจ้าได้ปฏิบัติสืบต่อกันมา ก็จึงได้ปากันสนองควายตกแต่งนอนนำมายังมีน้ำขมิ้นสมปล่อยจตุปัจจัยเขาตอกดอกไม้ลังเตียนมาตะปนาสุมาคารวะสะเกาดำหัว แห่งโตโตบาอาตมาบันเนตมาก็มีธรรมะเวตาวายนาปฏิกาคารพยังน้ำขมิ้นสมปล่อยจตุปัจจัยเขาตอกดอกไม้ลังเตียนทั้งหลายมวลฝูงนี้แล้ว โดยนิสลาภรานิสงมุนตาตั้งหลายมนต์ภูมิแม่นกรรมกผาธนาเจ้าเก้ามุลสดามีโดยประการจันใดสมิจันโต นั่นจึงจะให้บรรลุดมสมเด็จที่สุเยงสุภการนั้นจึงจะมีเต็งเทนี้ดีตั้งแต่ของโอกาสบัดนี้ไปเหมือนนา ผู้สนแห่งกตัญญูกตเวทิตาธรรมที่มูลศรัทธาทั้งหลายได้กระทำในกาลวันนี้ยามนี้จุ่งสะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษายังต่างทั้งหลาย พร้อมกับโดยของโคทุกๆคนอยู่ก็ให้มีใจไปเหมือนมีโจภาพแพ้พ้นจากที่ยังทุกโศกโศกภัยอุปัตวะกังวลนตรายนอกเนื้อในตนทั้งมวลได้อยู่จักปากันประกอบไปโดยอายุวันนะสุขภละได้อยู่ดีมีสุขมีอายุมันจะยืนยาวเป็นสิ่งที่ระนิติการยามนั่นจึงจะมีถึงแต่ดีดี จยสิริธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสีอายุจวันโนจโภคังวุติจยสวาสตาวสาจะ อายุจจีวสิทธิภวันตุเตสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะทันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง สำหรับปืนผาป่าในวันนี้ใครจะมาเวลาใดก็ได้
นะครับก็ได้ที่ไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับวันนี้เราก็ จะมี การนะครับหรือความผู้สูงอายุในหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านที่ของเรานะครับซึ่งในขณะนี้ก็ นะครับ วันนี้ก็ ทีมงาน ทุกท่าน มีความ น่าชื่นน่าบานนะครับทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับของผู้สูงอายุมาสั่งสอน นะครับให้กับ ลูกหลานนะครับ หลายหลายคนนะครับที่ได้มาร่วม งานในครั้งนี้นะครับแต่ตรงนี้ผมว่า คนที่นะครับที่ไหนได้นะครับสนามหน้าวัดเฮามันอ่อน
ในหัวดำหัวเรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญ
อร่อย50 ปีแล้วเจ้า
ประจำที่เก่านะครับประจำที่เดิมเดี๋ยวเราจะ
150 ปีแล้วจ้า150 ปีนะ150 ปีนะ มันลึกมันลึก 150 ปี
แจกตัวแทน
อร่อยเจ้า อร่อยเจ้าเนาะ
ขอเรียนเชิญป้อศรีนวลนะครับ ซึ่งมีความอาวุโสกว่าผู้สูงอายุทั้งหลายนะครับ ซึ่งในปีนี้ก็อายุ 99 ปีนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้อาวุโสเบอร์ 1 ของในเหมืองจี้ใหม่ของเฮา และอาจจะเป็นเบอร์ต้นๆ ในตำบลของเฮานะครับ
จะมีเป็นวันพิเศษ เหตุนี้สังขารปีใหม่เก่าก็ล่วงพ้นข้ามไปแล้ว สังขารปีใหม่แก้วพญาวันก็มาหลอดมาถึง มาถึง สูเจ้าตังหลายก็ยังบ่ละเสียยังฮีตและอาฮีตยังประเพณีอันเดิมมันมีมาก่อน สูเจ้าก็ยังบ่ผ่อนเสียศรัทธา สูเจ้าตังหลายจึงได้น้อมนำมา ยังสุคันโททกะและธนวัตถุตังหลายมวลฝูงนี้มาถวายเป็นตาน เพื่อจะมาขอขมาลดโทษ ผู้ข้าก็จักผายโผดอโหสิกรรม แม่นว่าสูเจ้าตังหลายได้ทำความดีและความชอบประกอบโดยโพธิญาณ ขอหื้อสูเจ้าจงมีอายุยืนนาน ตีฆายศยิ่ง โรคภัยจึงหนีไกล ขอหื้อมีความใสสดชื่น เป็นตี้ฮักและคนอื่นเขาหัน ขอหื้อมีความขยันทุกค่ำเจ๊า กายิกสุข เจตสิกสุข พร่ำพร้อมหื้อบริบูรณ์ จุ่งหื้อมีก๋ำลังอุดหนุนเติบแฮง อย่าได้เหี่ยวแห้งสู่เยื่องสู่ประก๋าน หื้อมีกำหวานดังกำปอนตี้ป้อบอกไว้ สมนึกได้สู่เยื่องสู่ประก๋านนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับ
ส่งดีๆ ครับ
เดี๋ยววางไว้ก่อนนี้ ประเคนเสื้อ
ก็เดี๋ยวไปเอาแถมรอบนี่ก็ได้ เจ้าเปิ้นมาเด้อ ปีหยังแหละ เอาวันนี้ไผจะก้าน มันฮู้กะ หมู่เนี่ยฮู้คนตานก้าน แล้วตุ๊เจ้าจะก้านหม้อ เก้าอี้ด้วยเนอะ เก้าอี้ป้อก่อน เณรเขาซอมาเนอะ เณรเขาไปไหนหมด เณรเอ้ย เปิ้นจะถวายสังฆทาน เอวัง โหนตุ สัมปะติจฉามิ อิมินา จตุปัจจยทาเนนะ อเปจะ อาสาธารณะ สัพพะโลกิยาโลกุตตระ สัพพะสัมปัตตินัง อะระหันตา อะระหันติ มัคคญานัง ติณณัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โว ดีและ อาจจะในวันดีก็หากเป็นวันดี คือระวิสังขารปีเก่าก็ข้ามล่วงป๊นไปแล้ว ปีใหม่แก้วพญาวันก็เข้ามาจุจ่อระเถิงตึงแล้ว ยังไขแก้วเจ้าสามประการ บัดนี้ไม่มีมูลศรัทธาทั้งหลายก็ได้ปากั๋นสนุกไปตั้งแต่นั้นมายังต้นผ้าป่ามาทัศนาถวายเป็นตาน ในงานประเพณีอาบน้ำสาระสรงอาบน้ำธาตุ และสรงอาบน้ำดำหัวผู้สูงอายุของบ้านเหมืองจี้ใหม่ ว่าฉะนั้นก็ดีๆ หนึ่งนั้นไม่มีป้อแสง แม่เปานวล สุยาวิลี พิบาลี เป็นเก๊า พร้อมก็ด้วยลูกหลานทุกๆ คน ก็ได้น้อมนำมายังจตุปัจจัยตนหนึ่ง มาทัศนาถวายเป็นตาน ศรัทธาหนึ่งนั้นไม่มีลูกหลานของป้อนันเดช แม่ศรีหมื่นทง ทุกๆ คนก็ได้น้อมนำมายังจตุปัจจัยตนหนึ่ง มาทัศนาถวายเป็นตาน ศรัทธาหนึ่งนั้นไม่มีครอบครัวของนายสมพล นางละไม ลาสกุล เป็นเก๊า พร้อมก็ได้ครอบครัวลูกหลานก็ได้น้อมนำมายังจตุปัจจัยตนหนึ่ง ว่าฉะนั้นมาทัศนาถวายเป็นตาน ศรัทธาหนึ่งนั้นไม่มีนายอินสม นางลินคำโพธิ และศรัทธาหนึ่งนั้นไม่มีนา ครอบครัวนายเกษม นางวันเพ็ญ โพธิ ศรัทธาหนึ่งนั้นหมายมีนายศรีวรรณ นางยินอ่อน อ่อน ราชพฤกษ์ เป็นเก๊า พร้อมก็ด้วยครอบครัวลูกหลาน ญาติสนิทมิตรสหายของแต่ละท่านแต่ละคนก็ได้น้อมนำมายังจตุปัจจัยไทยทานทั้งหลายเหล่านี้ มาทัศนาถวายเป็นตาน ว่าฉะนั้นแต่ดีๆ โดยนิสันตะผละอานิสงส์บุญทานทั้งหลายมวลฝูงนี้ แม่นกำมะกำผาถนาแห่งเจ้าเก๊ามูลศรัทธามีโดยประการฉันใด สมิชฌันตุ นั้นจุ่งจักหื้อปันอุดมสมฤทธิจุอย่างจุประการ นั้นจุ่งจักมีกุศลบุญญาราศีทานทั้งหลายเหล่านี้แม้น้อยมาก จุ่งสะท้อนย้อนกลับมา เป็นพลาปกปักรักษายังเจ้าเก๊ามูลศรัทธาทั้งหลาย หมายมีป้อแสง แม่นวล เปานวล นาสุยาวารี เป็นเก๊า ลูกหลานทุกคนหื้อได้ป๊นจากเสียยังตุ๊กข์โศกโรคภัยอุปัทวะกังวลอันตรายนอกเนื้อในตนทั้งมวลแล้ว จุ่งจักปากั๋นประกอบไปโดยจุปีจุเดือนจุวันจุยาม อายุวรรณะสุขะพละ หื้อได้อยู่ดีมีสุข มีอายุมั่นแก่นยืนยาว เบเซ็งจิรฐิติกาลยามนั้น จุ่งจักมีเต่งแต๊ดีหลี ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง